นี่คือความจริง ทนายเดชาเผยหมดสภาพร่างของแตงโมตั้งแต่หัวจรดเท้า จากกรณีการเสียชีวิตของแตงโม นิดา พลัดตกแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ และพบร่างวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ซึ่งตอนนี้มีข้อสงสัยเกี่ยวกับร่างของแตงโม ที่มีสองมุมก็คือ เรื่องฟันหัก สภาพตาสองข้างที่ต่างกันมากล่าสุดทางด้านทนายเดชากิติวิทยานนท์ หัวหน้าชุดทนายความของแม่แตงโม ได้ไลฟ์สดผ่านทางเพจ Facebook ทนายคลายทุกข์ เกี่ยวกับคดีของแตงโม ที่เผยว่า ดราม่าในโซเชียลที่บอกว่ามีการทุบหัว กะโหลกยุบต่างๆนานา หลังจากที่ได้เข้าพบตำรวจและหมอนิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจ เขาก็เริ่มพิสูจน์จากการโกนหัว เปิดหนังกะโหลก เอาเนื้อสมองออกมาดู ก็ไม่มีรอยช้ำ ไม่มีกะโหลกแตก ไม่มีกระแทกไปถึงข้างใน ลงมาที่ใบหน้ารอยตบตี โดนที่เปิดขวดไวน์ก็ไม่มี เขาก็ให้ดูสภาพร่าง มันก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มี ตาถลนออกมาข้างนึงอีกข้างไม่ถลน คุณหมอบอกเป็นลักษณะที่เน่าปกติธรรมดาที่ไม่แปลก ผมก็ไปถามเพื่อนผมที่เป็นนิติเวชที่อื่นสามคน เขาก็บอกว่าเป็นเรื่องปกติ เรื่องฟันที่โซเชียลบอกลิ้นจุกปากก็เป็นเรื่องปกติ ฟันก็อยู่ครบทุกซี่ใครที่บอกฟันหักก็ไม่เป็นความจริง ผมก็ดูแล้วฟันอยู่ครบ ฟันสวยเลยนะครับ ไม่มีฟันบิ่นอะไรเลย นี่คือความจริงนะครับ ที่บอกฟันหักนั่นก็เป็นความเท็จนะครับ หลายคนก็รับไม่ได้ ทนฟังผมพูดความจริงไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร เพราะนี่คือความจริง แต่ผมไม่ได้หมายถึงใครนะ ต่อมาบอกว่าแตงโมโดนเชือกรัดคอ ไปดูแล้วก็ไม่มีนะครับโซเชียลเขาบอก มีการเอาไวน์สาดจุดไฟแช็กเผาด้วย ไม่มีครับ ร่องรอยอะไรไม่มีเลยครับ มีคนก็ปกติ เพราะมีการสำลัก นอกนั้นก็ไม่มีอะไรที่ผิดแปลก ที่บอกรัดคอเสร็จแล้วเผาก็ไม่มีการเผาแต่อย่างไร ฉะนั้นเรื่องนี้เป็น fake news หน้าอกก็ไม่พบรอยอะไร ด้านหลังเขาลอกหนังออกมาเลย ก็ไม่พบรอยช้ำอะไรเลย ใครบอกโดนทุบบริเวณหน้าหลังก็ fake news นะครับเรื่องขามีบาดแผลลึกถึงกระดูก นี่ก็โกหกไม่เป็นความจริง เพราะบาดแผลลึกไม่ได้ถึงกระดูก แค่ถึงเอ็นอะไรแค่นั้น นี่ดูจากความจริงทั้งหมดนะครับ ดูจากภาพเท่ากับว่าโดนใบพัดฟันถึงกระดูก fake news ทั้งหมด นี่คือสิ่งที่ผมเห็นมาทั้งหมดนะครับ คุณแม่ก็เห็นมา ทนายกฤษณะก็เห็นมา เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องโกหกทั้งสิ้นหลายคนที่บอกว่าไม่เชื่อหมอ ไม่เชื่อโกหก ถ้างั้นมีการจัดการคนที่ปล่อยข่าวเท็จดีไหม แล้วไปพิสูจน์กันในชั้นศาล พอศาลตัดสินมาจะได้รู้ว่าใครโกหกดีไหมครับ ตอนนี้ตำรวจพิจารณาดำเนินคดีอยู่นะครับ กับคนที่ปล่อยข่าวเท็จ อันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นภาพจากการชันสูตรมา คุณแม่สงสัยอะไรตำรวจก็ตอบหมด ถามอะไรคุณหมอก็ตอบหมด คุณแม่เลยไม่สงสัยอะไรเลย ตำรวจก็ได้รวบรวมความเท็จ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คดี ก็อาจจะดำเนินคดีก็ได้ ตอนนี้กำลังเตรียมดำเนินคดีอยู่ ต่อไปใครแชร์ความเท็จทำให้น้องแตงโมเสียหาย คุณแม่ก็เตรียมดำเนินคดีเช่นกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม